สวัสดีครับพี่ๆทุกคนวันนี้ผมพาพี่ทุกคนเดินทางไปที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็ซึ่งเป็นทางลูกรังเนาะแถวนี้ก็หลายๆ คนก็ไปกราบสักการะบูชานั่นก็คือวัดป่าภูยอดรวยระยะทางก็โอ้โหบอกไว้ก่อน 6 กิโลนะครับจากตรงนี้ไปนะอ่ะเรามาถึงกันแล้วครับก็จะมีผู้คนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวบ้านนะครับแถวระแวกหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็เดินมาเที่ยวกันเนาะ ก่อนจะขึ้นไปเราจะเจอกับกวางนะครับกวางเป็นกวางเนาะที่ชาวบ้านเขาเอามาเลี้ยงนะครับ ก็คือมาบริจาคให้ทางหลวงพ่อท่านเอามาให้คนซื้อหญ้าให้น้องกวางเนาะ แล้วก็บรรยากาศก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับถามว่าคนเยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้แอดก็เลยไปขอเลขให้ทุกคนเนาะไปขอโชคให้ทุกคนนะตั้งเห็นที่แต่ต้นคลิปแล้วเนาะจะมีตัวเลขตัวหนึ่งเนาะ ก็บรรยากาศถือว่าดีสวยครับ แต่ว่าอากาศร้อนมากครับช่วงนี้บอกไว้ก่อนนะครับรถเล็กผมไม่แนะนำให้ไปนะครับ แนะนำให้เอารถใหญ่ไปนะครับ อย่างเช่นเป็นรถเก๋งเนี่ยเดินทางลำบากมากครับวันนี้ก็พาภรรยานะครับมาถวายไข่นะครับ เป็นชุดถวายครับ101ไข่3ฟอง แล้วก็มีธูปเสี่ยงทาย1อันเนาะไข่3ฟองนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าบางทีเราก็ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะแต่ผมก็เป็นมีศรัทธาก็เลยพากันไป วัดป่าภูยอดรวยเนาะก็โด่งดังมากนักร้องหลายท่านก็มาร้องนะครับมาแต่งแล้วก็มาร้องวัดป่าภูยอดรวยแห่งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะผู้คนก็หลั่งไหลมาเรื่อยนะครับผมก็นี่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันนะครับเขาเรียกว่าพญานาคองค์ดำนะครับ วัดป่าภูยอดรวยนะครับผม นี่ครับเพิ่นฮ้อนนะครับเพิ่นก็มานั่งเศร้ามีแห้งครับฮ้อนหลายนะครับพี่น้องแดดจ้าครับ วันนี้ก็เลยพาลูกสาวแล้วก็ภรรยามากราบ สักการะขอพรเนาะหลายคนอาจจะรู้ว่าแอดขออะไรเนาะอ๋อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพญานาคองค์ดำเจ็ดหัวนะครับเก้าเศียร นะครับนี่ตอนนี้ภรรยาก็กำลังจะขอตัวเลขให้เนาะก็จุดธูปเสี่ยงทาย
วันนี้มาจุดธูปขอโชคครับที่วัดป่าภูยอดรวยเนาะก็
บอกไว้เลยนะครับว่า จุดยากนะครับต้อง
จุดได้ไหม
จุดอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ภาพบรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ตอนลูกสาวกับภรรยาช่วยกันพนมมือยกมือไหว้คนโตก็บอกว่าอยากจะเรียนจบเร็วๆคนเล็กเขาก็บอกว่าอยากจะเป็นตำรวจส่วนแม่คุณแม่เขาบอกว่าอยากมีผัวรูปหล่อหน้าตาดีอย่างนี้ตลอดไป อันนี้ผมพูดเองนะครับเด้อ ยังงงยังงงอยู่ครับเพราะว่า แดดฮ้อนเหลือเกินครับพี่แดดฮ้อนคักครับวัดป่าภูยอดรวยนี่ไปแล้วบอกไว้ก่อนว่าร้อนมากนี่พี่สังเกตนะครับว่าคนเยอะมากนะครับ ขนาดนี้เป็นวันธรรมดาเนาะเป็นวันธรรมดาก็เป็นวันนั้นก็เป็นวันที่10ผมไปวันที่17วันที่18นะครับวันที่18ที่18วันที่18นะครับก็มียูทูบเบอร์ไปหลายท่านเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่องไหนบ้างเนาะ นี่นะครับก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวไป เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ทุกคนเนาะเผื่อพี่คนอยากชอบเนาะก็บอกแนะนำเลยนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ครับ เครื่องถวายเครื่องไหว้นะก็จะมีไข่สามฟอง ไข่สามฟองมะพร้าวนะครับวันนี้ก็พาลูกสาวมากินไอติมไอติมก็แพงแพงครับไอติมก็ 20 บาท 15 บาทเลยนี่ภรรยาบอกว่าขอให้ตัวเอง หน้าตาดีแล้วขอให้มีผัวรูปหล่อๆเหมือนสำลีคนดีมีน้ำใจตลอดไปนะภรรยากำลังยกมือไหว้ขอพร ส่วนลูกสาว <laughs> ลูกสาวสองคนบอกว่าหลงตัวเองมากๆเลยนะครับ ไม่ได้หลงตัวเองนะครับ ก็จริงๆเนี่ยนี่ก็เรียก คาถาบูชาเนาะคนไหนที่นี่ก็เนี่ยผมเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างก็จะเป็นมีรูปไก่นะครับ มีพญานาคเรียกมีไก่มีอะไรหลายอย่างครับ ซึ่งเป็น คล้ายๆวัดไอ้ไข่เด็กเจดีย์ครับก็มีไก่หลายคนก็บนไก่แล้ว แล้วก็มีบางคนก็บนนะครับ แม่ชีด้วยอ่ะไปดูตัวเลขกันนะครับ